สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Nava DIY ครับ ยาดีคนรู้เรื่องนี้น้อยมาก แนะนำให้ปลูกตะไคร้ติดบ้านเอาไว้ ไปดูเรื่องนี้ครับ และเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ของเรา อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ประโยชน์และสรรพคุณของตะไคร้สุดยอดพืชมหัศจรรย์ช่วยในการรักษาและต้านโรค ตะไคร้จัดว่าเป็นพืชสมุนไพรชนิดหนึ่งที่นิยมนำมาประกอบอาหารสำหรับดับกลิ่นคาวและช่วยเพิ่มรสชาติของอาหารในหลากหลายเมนูโดยเฉพาะอาหารประเภทต้มยำและแกงต่างๆ ตะไคร้เป็นอาหารและยารักษาโรคยิ่งไปกว่านั้นยังมีวิตามินและแร่ธาตุที่มีประโยชน์ต่อร่างกายอีกด้วย เช่น วิตามิน A ธาตุแคลเซียม ธาตุฟอสฟอรัส และธาตุเหล็ก และแทบไม่คาดคิดครับว่าหลังจากที่รับประทานตะไคร้เข้าไปแล้วจะเกิดสิ่งนี้ขึ้นกับร่างกาย เริ่มที่ข้อ 1 ตะไคร้ช่วยในการบำรุงไตและขับปัสสาวะ ตะไคร้มีสรรพคุณช่วยในการบำรุงไตให้แข็งแรงช่วยให้ไตทำงานได้ดี อีกทั้งยังช่วยในการชำระล้างและกำจัดของเสียที่เป็นอันตรายต่อร่างกาย ข้อที่ 2 ช่วยในการบรรเทาอาการปวดและการอักเสบ ตะไคร้เป็นสมุนไพรที่มีประสิทธิภาพในการบรรเทาอาการปวดและการอักเสบจากโรคไขข้อ ช่วยลดอาการบวมอักเสบ ลดอาการปวดเมื่อย แก้เคล็ดขัดยอก ข้อที่ 3 ตะไคร้แก้อาการนอนไม่หลับ ตะไคร้ช่วยทำให้รู้สึกผ่อนคลายกล้ามเนื้อจากความเมื่อยล้า แล้วก็ยังช่วยในการบำรุงเส้นประสาท จึงทำให้นอนหลับได้สบายขึ้น ข้อที่ 4 บรรเทาอาการหวัด ตะไคร้เป็นสมุนไพรที่ช่วยแก้หวัดได้ดี เนื่องจากว่ามีประโยชน์ในการลดไข้ บรรเทาอาการหวัด ซึ่งมีการใช้อย่างกว้างขวางในการบรรเทาอาการหวัด โดยจะช่วยในการขับเหงื่อ ข้อที่ 5 รักษาอาการของโรคเบาหวาน ตะไคร้ได้รับการวิจัยแล้วว่ามีส่วนช่วยในการรักษาอาการของโรคเบาหวานชนิดที่ 2 ตะไคร้จะช่วยในการรักษาระดับของอินซูลินในระดับที่เหมาะสม และเพิ่มความทนทานต่อกลูโคสของร่างกาย ข้อที่ 6 ช่วยในการบำรุงระบบประสาทและสมอง ตะไคร้เป็นยาบำรุงระบบประสาทชั้นดี บรรเทาความเครียด ช่วยลดความวิตกกังวล และความเหนื่อยล้าที่เกิดจากความเครียด ข้อที่ 7 ลดระดับคอเลสเตอรอล ตะไคร้มีสรรพคุณในการป้องกันภาวะไขมันในเลือดสูง โดยจะช่วยในการรักษาระดับของไตรกลีเซอไรด์และลดคอเลสเตอรอลที่ไม่ดีนั่นก็คือ LDL จึงช่วยป้องกันการสะสมของไขมันในเส้นเลือด ข้อที่ 8 แก้เวียนศีรษะหน้ามืด ตะไคร้เป็นสมุนไพรที่มีกลิ่นหอมเฉพาะตัว สามารถช่วยบรรเทาอาการเวียนศีรษะ โดยทุบตะไคร้พอหยาบๆ 4-5 ต้น เพื่อให้ได้กลิ่นแล้วก็นำไปสูดกลิ่นที่ระเหยออกมาจากตะไคร้ จะช่วยแก้อาการวิงเวียนศีรษะคลื่นไส้ สูตรเครื่องดื่มเย็นๆ ดับกระหายคลายร้อน แถมยังมีสรรพคุณมากมายของตะไคร้ รสชาติหอมอร่อยชื่นใจ ขั้นตอนที่ 1 เริ่มจากการนำเอาตะไคร้มาล้างทำความสะอาด หั่นเป็นท่อนสั้นๆ บุบพอแตกใส่หม้อต้มเติมน้ำเปล่าลงไป ขั้นตอนที่ 2 พอน้ำเดือดก็ค่อยๆใส่น้ำตาลลงไปครับ คนให้ละลาย จากนั้นปิดไฟพักไว้ให้เย็น เวลาเสิร์ฟ ตักน้ำแข็งใส่แก้ว เทน้ำตะไคร้ใส่ลงไปครับ บีบน้ำมะนาวลงไปเล็กน้อย และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆครับ ที่เรานำมาฝากท่านในวันนี้ ก่อนจากกันบอกเราหน่อยว่าบ้านของท่านได้ปลูกตะไคร้ไว้บ้างหรือเปล่า หรือว่ามีตะไคร้ติดครัวไว้ อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันไว้ใต้คลิป และหากท่านเป็นคนหนึ่งที่รักสุขภาพ แล้วก็ชอบเรื่องราวที่เป็นประโยชน์แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ และยังมีเรื่องราวดีๆอีกมากมายมาฝากท่านทุกๆวัน สำหรับวันนี้ Nava DIY ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ